ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี Double สี่ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว ห้า Double สิบสอง ขโมยสำเร็จ Double สิบ การได้มาสำเร็จ สาม ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว การได้มาสำเร็จ Double สิบ ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด นาเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว การได้มาสำเร็จ Double แปด ขโมยสำเร็จ ชิโย ตาฉันแล้ว สี่ ขโมยสำเร็จ สุดยอด ทอยลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี Double สอง ตาฉันแล้ว Double สอง
การได้มาสำเร็จ
สี่ Double สี่ สุดยอด Double สี่
การได้มาสำเร็จ
เก้า
การได้มาสำเร็จ
Double สิบสอง สี่
ชิโย
ตาฉันแล้ว สิบ Double สิบสอง
ขโมยสำเร็จ
สี่ เสี่ยงดวง
การได้มาสำเร็จ
ตาฉันแล้ว
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
Double สอง
การได้มาสำเร็จ
เก้า กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
การได้มาสำเร็จ
สาม
ชิโย
ตาฉันแล้ว สี่ เสี่ยงดวง Double สอง
การได้มาสำเร็จ
Double สิบ
ขโมยสำเร็จ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ตกวิกได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอ๊ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
Double สี่ ตาฉันแล้ว Double สอง
การได้มาสำเร็จ
สาม Double สิบ
ขโมยสำเร็จ
สาม
ชิโย
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว ห้า กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
การได้มาสำเร็จ
Double สิบสอง ห้า เสี่ยงดวง
ขโมยสำเร็จ ชิโย
ตาฉันแล้ว ห้า ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
การได้มาสำเร็จ ขโมยสำเร็จ ชิโย
ตาฉันแล้ว
การได้มาสำเร็จ
Double สี่ ตาฉันแล้ว เจ็ด กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
การได้มาสำเร็จ
ห้า
ชิโย
ตาฉันแล้ว Double สอง สิบเอ็ด เจ๋งอะ
ชิโย
ตาฉันแล้ว Double สี่